ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับกับผมแอดมินสกายนะฮะครูบอย วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ หากกระเป๋าตังค์ หายนะแล้วเอกสารสำคัญมันหายไปด้วยนะ ก็คือเช่นบัตรประชาชนเนี่ยหาย ใบขับขี่หายพาสปอร์ตหายเนี่ย ต้องทำอย่างไรนะครับไม่ให้ว้าวุ่นนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแชร์ความรู้นะฮะเป็นวิทยาทานนะครับ ก็บัตรประชาชนหายเนี่ยไม่ต้องไปแจ้งความและอย่างหนึ่งนะครับ คนเก่าแก่สมัยก่อนเนี่ยจะบอกว่าต้องไปแจ้งความวุ่นวายไม่ใช่นะครับ เขายกเลิกไปนานแล้วนะฮะอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงนะครับ คราวนี้บัตรประชาชนหายก็ไม่ใช่เรื่องที่วุ่นวาย เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ ไม่ใช่แล้วนะฮะเมื่อก่อนนะครับไม่มีไม่มีแบบนี้แล้ว ค่าธรรมเนียมแทบไม่มีเหมือนกัน นะครับผมไปสิบบาทเองนะครับผมเสีย ค่าบัตร ค่าซองใส่บัตรสิบ สิบบาทนะครับเพราะว่าเราทำบัตรหายก็ว่าแย่แล้วนะฮะจะมาเก็บเงินกูอีกก็ไม่ใช่นะฮะไม่ไม่มีแล้วนะครับอันนี้คือเปรียบเทียบ สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนจะต้อง ต้องเก็บนะผมอยู่สภ.เมือง เมืองอะไรเมืองปากน้ำอ่ะอ่าสมุทรปราการนะว่างั้นแหละ ประมาณนี้นะครับแล้วสิ่งที่ สิ่งที่ท่านต้องนำไปเวลาแบบ จะไปทำบัตรใหม่เนี่ยทะเบียนบ้านมาอันแรกนะฮะต้องมีเจ้าบ้านยืนยันนะฮะ วุ่นวายนะฮะวิธีนี้ ไม่ต้องเอานะครับใบขับขี่อันนี้แนะนำนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีใบขับขี่เลยเนี่ยท่านเอาเอกเอกสารอะไรก็ได้นะครับที่มี picture มีใบหน้าท่านอยู่ในเอกสารนั้นแล้วมีรหัสบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับก็ใช้ได้นะบัตรคนจนก็ได้นะครับ บัตรคนจนก็ได้นะครับถ้ามี บัตรคนจนก็ได้นะครับ นะฮะประมาณนั้น ไอ้บัตรประชาชนเนี่ยมันหายไม่ใช่อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างมาให้ให้ดูนะครับ แล้วก็วุฒิอ่าวุฒินักเรียน วุฒิเรียนเนี่ยอ่าก็ก็ใช้ได้นะครับวุฒิเรียน นะมปหกมสามมหกนะฮะที่มีรูป นะครับก็ใช้ได้นะครับแล้วก็บวก บัตรสิบสามหลักนะฮะแต่ที่ เซอร์ไพรส์วันนี้ก็คือเป็น อันนี้นะครับ เป็นใบสดแปดนะฮะที่ ผมเอาตัวอย่างมาจากในเฟซแล้วกันอันนี้ ผม ไม่มีเลยไอ้ที่กล่าวมาข้างบนเนี่ย ผมไปแบบ อาวุธไปนะฮะ แต่วุธไม่มีรูปถ่ายผม ไม่มีรหัส สิบสาม หลักอะไรเลย นะครับ ผมก็เลย เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเต็มที่นะฮะ ขอบคุณมากเลยนะฮะ เจ้าหน้าที่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะ ก็ให้ผมเอาสอดแปดไปทำนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามีรหัส สิบสาม หลัก แล้วก็มีรูปถ่ายผมแปะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือก็คือใช้ได้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงก็ได้แล้วนะครับ บัตรประชาชน นะฮะ ฝากถึงใครที่ทำกระเป๋าตังหายหรือ เอกสารสำคัญหายอย่าไปเครียดครับ ทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วหวังว่าคลิปนี้นะฮะเป็นประโยชน์จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscriber ด้วยนะครับ หวังว่าวันหนึ่งนะฮะผมจะได้โล่เงินโล่ทองเหมือนกับ คนอื่นเขานะครับ สู้ๆครับ